โอเคนะครับมาโชว์รูมนะครับก็คือ เครื่องกรองน้ำเพื่อสุขภาพของ Renaware ทั้งทีนะครับผมก็คือพลาดไม่ได้ก็คือการชิมน้ำเพื่อสุขภาพนะครับก็คือถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับผมก็คืออยากดื่มน้ำเพื่อสุขภาพต้องมาที่นี่เลยครับก็คือศูนย์ Renaware สาขามีนบุรีติดกับโรงเรียนเอกบุรพานะครับผมโอเคแต่เอ๊ะนะครับเราจะดื่มน้ำเพื่อสุขภาพเครื่องไหนดีเอ่ยนะครับเนื่องจากมี2เครื่องนะครับผมก็คือมีเครื่อง Luxury นะครับกับเครื่อง Modern นะครับผมก็คือการนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องเจาะฝาผนังไม่ต้องเดินท่อประปาเรามาดูดีกว่านะครับว่าน้ำเนี่ยที่บอกว่าเพื่อสุขภาพนะครับผมอร่อยแค่ไหนนะครับอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนต้องไปดื่มเองดีกว่าเนาะนะครับแต่ว่าผมก็จะดื่มให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนเนาะ อันนี้เปิดเบาๆนะครับอย่าเปิดแรงนะครับเครื่อง modern เครื่องนี้นะครับเปิดแรงไม่ได้นะครับน้ำกระฉอก นี่นะครับ เปิดแรงไม่ได้ น้ำไหลแรงมากนะครับเดี๋ยวเรามาดื่มน้ำโชว์กันดีกว่า นะครับเครื่องนี้ก่อนนะครับเปิดเบาๆนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำที่นะครับมีการกรองนะครับได้ระดับโมเลกุลเลยนะครับผมก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำที่กรองได้ละเอียดถึง1นาโนเมตรก็คือเครื่องนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อน นะครับ
ดูความใสของน้ำด้วย
นะครับ นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูความใสของน้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ นะครับ ต้องบอกว่าใสปิ๊ง นะครับ โอเคชิมอีกนิดนึงนะครับชิมเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวเครื่องนี้น้อยใจ โอเคทีนี้เรามาดูนะครับเครื่องที่เป็นเครื่อง Luxury ของ Renaware เลยนะครับก็คือเป็นเครื่องที่เป็น นวัตกรรมการกรองน้ำเพื่อสุขภาพขั้นสูงสุดนะครับในบรรดาเครื่องกรองน้ำนะครับในบ้านเราณปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้มีการกรองที่ละเอียดมากที่สุดแต่สิ่งที่ลูกค้าได้คือยังคงมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายและนะครับน้ำที่ไหลแรงที่สุดโดยที่ไม่ต้องทิ้งน้ำเลยนะครับหัวก๊อกของเขาเนี่ยสามารถจับโยกได้เห็นไหมครับจับโยกได้เพื่ออะไรครับเพื่อเราสะดวกสบายในการ แช่ผักล้างผักแต่วันนี้ผมชวนมาดื่มน้ำเพื่อสุขภาพนะครับ โอเคดูน้ำกรองนะครับ ไหลแรงมากไหลแรงอย่างนี้นะครับผมก็คือเขาเรียกว่าน้ำใสไหมนะครับดูนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆใสปิ๊ง นะครับ ใสขนาดนี้นะครับอร่อยไหมต้องบอกว่าแล้วนะครับดื่มน้ำนะครับทั้งสองเครื่องต้องบอกว่า นะครับทั้งสองเครื่องนี้รสชาติน้ำนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบนะครับผมดูน้ำนะครับน้ำไหลแรงแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะกระฉอกนะครับเห็นไหมครับเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับวางโชว์บนเคาน์เตอร์สวยๆของลูกค้าได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับอยากดื่มน้ำเพื่อสุขภาพแวะมาที่ศูนย์นะครับโชว์รูมของ Renaware สาขามีนบุรีติดกับโรงเรียนเอกบูรพาได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ